ถ้าผมไป
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะฮะ ไม่ไง
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ นะ
ประมาณไหน
<laughs> ถ้าผมไปอ่ะผมจะไปอยู่อย่างเดียว
นะครับ ย้ำอีกที
ถ้าผมจะไปแถวแถวจำปาดงหรือแถวแถวห้วยน้ำเที่ยงผมจะไปอยู่อย่างเดียว ผมจะไปหาแม่ปุ้ยไปหาแม่ก้องไปหาน้องเอลซ่าแล้วก็ไปหาเพื่อนบ้านที่
อืม
เขาเคย นะครับดีกับเรานะเขาดีกับเราจนถึง
อ่า
ลืมไม่ลงอ่ะ เพื่อนบ้านนะ เอฟ ซี
อ่า
เออเพราะฉะนั้น ผมอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ไปผมไป
อ่า
ที่ห้วยน้ำเที่ยงยังไงผมก็ไปนะ เอฟ ซี ผมเคย พูดไว้แล้วนะ เออไปยังไงก็ไปเพราะว่าช่วงที่เราอยู่ตรงนั้น นะครับเขา เปรียบเสมือนญาติเปรียบเสมือนพี่น้องกันเลย
อืม
นะครับยังไงผมก็ต้องไปเหมือนเดิมนะ ถ้ามีโอกาสผมจะไปหา นะครับ แม่แม่ ป้าป้าน้าน้าอาอยู่แถวนั้น นะฮะ ไปแน่นอนนะเอฟ
บัน
ซี แต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะ ผมไป
อืมเออ
ผมไปให้แยกแยะออกนะว่าจะไปนู่นนี่นั่นนะ ผมไปเพราะว่ามันเป็นความผูกพัน นะครับเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันเฉยๆใน เอฟ ซี ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่
อืมแต่ว่า วันนี้แอนไนก็
กลับบ้าน
กลับบ้านเสื้อผ้าไม่เอากลับเลย
ไม่ไม่ไม่
อืมเพราะว่ากลับไม่กี่วันเนาะ
ใช่ผมกลับแค่ประมาณเดือนกว่าเอง
คนไป เออคนไปคนมาเดือนกว่าเนาะ
ใช่
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ วันนี้ผมอาจจะเหงานะฮะพี่น้อง
อื ม
เพราะว่า ในโพธิก็กลับบ้านเนาะไม่เป็นไร
ไม่มีเสียงเลยทีนี้
นะฮะ ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
อาจจะเงียบไปเลยหน้างาน
อา อาจจะเงียบไม่เงียบหรอกนะ
อื
สนุกแน่นอนนะครับพี่น้องเนาะ
ม
นะวันนี้ก็ อ่าเข้าไปทำงานพรุ่งนี้ผมก็เตรียมตัวกลับเหมือนเดิมนะฮะ กลับบ้านนะครับพี่น้อง เพราะว่า ผมก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะ
อื
อืม
ม
นะครับก็ นานๆทีได้กลับนะ ตั้งแต่นะไปหาหลาน หลานชายเนาะผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะ
อืม
นะ มื้อนี้ตื่นเช้าแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ นะนอนไม่หลับเท่าไหร่นะครับ หลับบ่หลับจากหลับบ่หลับนอนนอนกวนกื้อกื้ออยู่ครับพี่น้อง
อืม
นะครับ <coughs> ยังเหมือน ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม นะ โอ้มื้อนี้ใครอยู่มันบ่หนาวปานใดเนาะ อากาศดีอยู่ครับพี่น้อง นะ <coughs> โอ้หลานหลานสาวก็มาแล้วนะครับผม มาไม่ไม่อ๋อพี่ มารถมันเหมาะสิเริ่มมีใด
ก็กองไฟ
นะ
ให้น้องหมา
นี่ หลานสาวก็แว่แว่อยู่นะครับพี่น้อง ตื่นไหมนะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เนี่ยพาเอาออกตะหม้ออะไรไหมเฮ้ย หม้อแห้งหลายหน่อยเนาะ
ยิ้มไหมนะยิ้มไหม
อ้อแองอ้อแองเลย
<laughs> โอ้ เป้าแตก อ๋อโอ้รูปเลยรูปใหญ่เลย <laughs> นะ ก็วันที่สามเนาะ
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยว มาเจอกันใหม่ ผม บังคับเลยนะวันที่สามต้องรีบมานะฮะ นะก่อนที่จะไป ทำบ้านหลังที่สองเนาะก็เน้นย้ำนะฮะ เอฟ ซี ผมและน้องๆนะจะทำบ้านลุงถนอมให้เสร็จนะครับ นะให้เสร็จก่อน นะแล้วก็ มาทำคอกหมูของผมนะครับ ให้เสร็จ นะก่อนที่จะ ลงพื้นที่มัน เดี๋ยวพี่น้องไม่เข้าใจอีกนะฮะก่อนที่จะไปทำอ่ะ ก่อนที่จะไปทำบ้านหลังที่สองนะครับ นะ เราไม่ใช่ว่า เราเราไปดูเฉยๆนะครับเรายังไม่ได้ไปทำนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ไปดูเฉยๆเพื่อความแน่ชัดและแน่ใจว่า เราหาได้แล้วบ้านหลังที่สอง นะก็ <coughs> เตรียมตัวนะ เอฟ ซี นะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของพวกเราได้เลยนะฮะ หลังปีใหม่นะฮะเอ็ดไหนวันนี้ก็ จะเดินทางนะไปดูเสื้อนะฮะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปบ้านหลังที่สองแล้วก็เอามาสกรีน นะฮะ นะฝากพี่น้องอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะฮะ ทำบ้านหลังที่สองนะครับผมนะ เป็นอย่างคือเงียบแต่บัดนี้ นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ